สวัสดีครับผมเต้พลังใจครับได้การดูดวงการงานของราศีธนูในเดือนเมษายนครับ เอาละครับเราดูดีกว่าว่าราศีธนูสำหรับคนที่กำลังหางานช่วงนี้นะเป็นอย่างไรบ้างพื้นฐานดวงเป็นยังไงดูซิไพ่ขึ้นในเรื่องของการใช้ความคิดนะการตัดสินใจมันมีเรื่องที่ต้องขบคิดให้ดีในเรื่องของงานที่เราจะไปทำแล้วก็มันเป็นในเรื่องของการที่เราจะต้องอ่าคิดให้รอบคอบคิดให้ถี่ถ้วนนะเพราะมันเป็นเรื่องของความสุขมันเป็นเรื่องของสิ่งที่เราจะไปทำแล้ว ให้มันรู้สึกพอใจให้มันรู้สึกทำแล้วนานๆยาวๆไปเลยนะการตัดสินใจครั้งนี้มันเป็นการตัดสินใจที่มันค่อนข้างสำคัญเหมือนกันกับการที่เราจะทำอะไรบางอย่างให้มันประสบความสำเร็จเนี่ย มันเป็นเหมือนก้าวเดินก้าวที่เราจะต้องตัดสินใจให้ดีเมื่อตัดสินใจให้ดีแล้วเนี่ยมันจะตอบโจทย์ทุกสิ่งทุกอย่างที่เราเป็นและสิ่งที่เรา กำลังจะทำด้วยซ้ำไปนะเปอร์เซ็นต์ในเรื่องของคนที่กำลังหางานเนี่ยอยู่ที่ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ คือมันเป็นการทบทวนและทำต่อและเกิดผลสำเร็จเนี่ยไพ่ขึ้นเป็นสิ่งที่เราทำมามีคนเข้ามาให้กับสนับสนุนตัวเราด้วยหรือคนมาชักชวนด้วยในเรื่องของงานที่กำลังมีเข้ามาอ่ะดูซิว่าในเรื่องของคนที่กำลังหางานเนี่ยสิ่งที่จะต้องจัดการหรือแก้ไขเป็นอย่างไรบ้างมีอะไรบ้างปั๊บ ไพ่ขึ้นในเรื่องของความเป็นตัวเองแล้วก็ สิ่งที่มันเคยเกิดขึ้นในเรื่องของปัญหาต่างๆในไพ่ขึ้นชะงักปักหลักเนี่ยหมายถึงปัญหาที่มันตามมาในเรื่องของความผิดพลาดต่างๆที่ทำให้เราต้องมาขบคิดหรือคิดเยอะเพราะว่ามันกลัวในเรื่องของสิ่งที่มันผิดพลาดมาแล้วและการจัดการการจัดสรรเนี่ยมันต้องอยู่ในฐานที่เราค่อยๆเป็นค่อยไปแล้วก็อย่าไปโทษตัวเองจนเกินไปดูตามหลักตามความจริงว่าเออความสามารถของเราคืออะไรและความชอบความรู้สึกของเราเป็นอย่างไรหากความรู้สึกเรารู้สึกไปทางไหนและมันสามารถเป็นไปได้ก็จงทำสิ่งเหล่านั้นให้มันเกิดผลสำเร็จผลสำเร็จด้วยตัวของเรานะแล้วก็ดังนั้นแล้วเนี่ยสิ่งที่มันผ่านมาแล้วก็เก็บซ่อนความรู้สึกหรือปล่อยผ่านมันไปและกลับมาแก้ไขจัดการปัญหาจัดการตัวเองในเรื่องของการเดินหน้าต่อเกี่ยวกับเรื่องของการงานของเราให้ไปทิศทางที่ดีได้นะครับดูซิว่าไพ่จะเตือนอะไรเราไหมในเรื่องของงานปั๊บ ไพ่ขึ้นในเรื่องของสิ่งที่เราทำเนี่ยบางอย่างมันก็ ต้องค่อยเป็นค่อยไปนะบางอย่างมันแก้ไขไม่ได้ก็ช่างมันนะช่างมันก่อนเราค่อยไปจัดการที่หลังแต่ว่าบางอย่างมันก็ต้องรีบเร่งรีบทำเลยเราก็ต้องทำให้เต็มที่จัดการให้เรียบร้อยในเรื่องของสิ่งที่เราจะต้องรับผิดชอบในเรื่องของความรู้ความสามารถในเรื่องของการเตรียมตัวในเรื่องของการไปสัมภาษณ์งานไปนู่นนี่นั่นตามสิ่งที่เราตั้งความฝันหรือว่าตั้งเป้าหมายเอาไว้ว่าเราจะไปทำงานจุดไหนอะไรอย่างไรนะดังนั้นมันเป็นการที่เราต้องทบทวนอย่างถี่ถ้วนเรียบร้อยแล้วนะเป็นออกเป็นรูปเป็นร่างว่าเราเห็นภาพชัดเจนว่าตัวเราเนี่ยโอเคจะเป็นแบบนั้นจะเป็นแบบนี้และเราก็ลุยเต็มที่นะจัดการแก้ไขจัดการเสริมทักษะตัวเองให้มันเพียบพร้อมจะได้ไม่เกิดความพลาดและได้ในสิ่งที่เราต้องการในเรื่องของการงานนะครับดังนั้นแล้วเนี่ยเรื่องของการงานก็อยู่ที่ต้องสร้างกำลังจิตสร้างพลังใจตัวเองเยอะๆเข้าไว้ก่อนก็แล้วกันนะเวลาเราจะทำอะไรมันจะได้ไม่ผิดพลาดแล้วก็เป็นไปตามที่เราคาดหวังได้ด้วยเช่นกันนะครับโอเค เรามาดูในเรื่องของคนที่มีงานแล้วดีกว่าว่าจะเป็นอย่างไรบ้างปั๊บ สำหรับคนที่มีงานแล้วไพ่ขึ้นในเรื่องของกำลังใจนะกำลังใจจากคนรอบข้างคนใกล้ชิดคนใกล้ตัวด้วยเพราะว่าคนที่มีงานแล้วในช่วงช่วงช่วงนี้มันมีเรื่องหลายอย่างที่มันรู้สึกแบบอยากจะปล่อยวางและอยากจะไม่คิดอะไรและในเรื่องของปัญหาต่างๆและอยากที่จะมีกำลังใจที่มากยิ่งขึ้นแล้วก็ค่อยๆจัดการปัญหามันไปนะถามว่าปัญหามันหนัก เหนือบ่ากว่าแรงเราไหมมันก็ไม่ได้ขนาดนั้นมันสามารถผ่านพ้นไปได้ด้วยความรู้ความสามารถของเราอยู่แล้วแต่มันมาจากจิตใจที่จะต้องฮึดสู้นิดหนึ่งเพื่อที่จะขจัดปัญหาแล้วก็จัดการปัญหาเหล่านั้นนะให้ไปให้ได้นะดังนั้นแล้วเนี่ยเปอร์เซ็นต์ในเรื่องของคนที่มีงานแล้วเนี่ยอยู่ที่ หกสิบเปอร์เซ็นต์ นะคือถ้าจัดการปัญหาไปได้มันก็ผ่านพ้นไปได้แล้วก็ไม่ต้องไปคิดอะไรเยอะไม่ต้องไปคิดอะไรมากแล้วนะครับอ่ะเรามาดูซิว่าสำหรับคนที่เป็นพนักงานหรือราชการเนี่ยเป็นอย่างไรบ้างปั๊บ ไพ่ขึ้นในเรื่องของอ่าการจัดการปัญหาแล้วก็มันก็มีคนเข้ามาช่วยเหลือ ทำให้งานเหล่านั้นนะมันสำเร็จหรือผ่านพ้นไปได้ด้วยดีนะไพ่ขึ้นว่ามันก็ผ่านพ้นไปได้นะจากการที่เราก็ไม่ต้องไปคิดอะไรเยอะคิดอะไรมากปล่อยวางมันไปกับสิ่งที่มันเกิดขึ้นนะปล่อยปล่อยไปเลยแล้วมันก็งานเหล่านั้นมันจะคลี่คลายไปเองและเมื่อเรามีจิตใจที่ดีมีจิตใจที่มันโล่งโปร่งสบายเนี่ยมันไม่คิดอะไรกับใครมันไม่ได้คิดอะไรกับใครอ่ะมันก็จะมีคนเหมือนเป็นแรงดึงดูดเนี่ยให้มีคนเข้ามาช่วยเหลือให้งานเหล่านั้นน่ะหรือสิ่งที่เรากำลังแก้ไขมันผ่านพ้นไปได้ดีด้วยซ้ำไปนะดังนั้นก็ต้องดูให้ดีก็แล้วกัน ดูซิว่าหัวหน้างานคิดยังไงกับเราปั๊บ ไพ่ขึ้นในเรื่องของ ถูกเพ่งเล็งเหมือนกันนะถูกเพ่งเล็งแต่ว่าไม่ใช่ทิศทางที่ไม่ดีแต่เป็นการที่มองดูเราว่าเราทำอะไรอย่างไรผลงานเป็นอย่างไรเขากำลังพยายามหาทางช่วยตัวเราอยู่แต่ก็พยายามเก็บแต้มอยู่ว่าเออวันนี้เราทำผลงานตรงนั้นผลงานตรงนี้ถือว่าดีแล้วเก็บไว้ก่อนนะมันเป็นการถูกเพ่งเล็งและถูกมอง ไว้ว่าโอเคการทำงานเป็นยังไงแบบไหนและจะช่วยเราอนาคตอย่างไรนะมันเป็นการเก็บสะสมบุญแต้มบุญกับหัวหน้างานมากกว่าดังนั้นแล้วเนี่ยก็ไม่ต้องไปคิดอะไรเยอะคิดอะไรมากในเรื่องของหัวหน้างานก็คลี่คลายใจไปเราทำหน้าที่ของเราให้ดีที่สุดในเรื่องของเขาจะตัดสินใจอะไรยังไงมันก็เกิดจากการกระทำที่เราทำณปัจจุบันดังนั้นทำให้สุดความสามารถก็จะดีกว่านะครับ อ่ะดูซิว่าในเรื่องของเพื่อนร่วมงานเป็นอย่างไรเพื่อนร่วมงานก็ถือว่าดีนะไพ่ขึ้นว่าดีเพราะว่าไพ่ขึ้นว่าโอเคในเรื่องของการช่วยเหลือดูแลในเรื่องของงานต่างๆที่เราโอเคอยากจะมีคนเข้ามาช่วยเหลือก็เนี่ยแหละก็มาจากเพื่อนร่วมงานคนรอบข้างก็เห็นถึงปัญหาแล้วก็จึงยื่นมายื่นมือเข้ามาช่วยตัวเราและให้เรากำจัดปัญหาสิ่งเหล่านั้นผ่านไปได้ดังนั้นก็ต้องมีอะไรที่มันติดไม้ติดมือแล้วก็มีการตอบแทนกันบ้างในเรื่องของเพื่อนร่วมงานจะได้ใจในการ ที่จะได้รับการช่วยเหลือต่อไปหรือว่ามีการช่วยเหลือตอบกลับไปเพื่อจะคีปความสัมพันธ์เก็บความสัมพันธ์เหล่านี้เอาไว้ก็ถือว่าเป็นกำไรนะเป็นบุญในช่วงนี้ที่มีคนเข้ามาช่วยเหลือตัวเราเอาซิว่าไพ่จะเตือนอะไรเราบ้าง ไพ่ขึ้นในเรื่องของจิตใจนะตัวเราก็อย่าไปต่อต้านอย่าไปต้านจิตต้านใจตัวเองขนาดนั้นในเรื่องของการกระทำในเรื่องของความรู้สึกในเรื่องของสิ่งที่เราจะทำบางอย่างมันก็ ได้บ้างไม่ได้บ้างนะก็อย่าเพิ่งไปคาดหวังอย่าเพิ่งไปคิดเยอะมากจนเกินไปทุกอย่างมันจะสำเร็จได้ด้วยใจของเราถ้าหากเรามีใจที่เป็นกลางมีใจที่มีความสุขมีใจที่ มีแรงผลักดันในการ ผลักดันงานให้มันไปสู่ฝั่งฝันผลักดันงานไปด้วยใจที่เราทำอย่างเต็มที่ผลักดันงานไปด้วยที่เรามีแรงผลักดันชอบสิ่งที่เราทำจริงๆและเห็นประโยชน์ในสิ่งที่เราทำมันทำให้มีแรงผลักดันในการทำงานที่มากยิ่งขึ้นนะดังนั้นเราก็ต้องมองเห็นคุณค่ากับสิ่งที่เราทำจะได้เป็นแรงผลักดันให้เราทำงานเหล่านั้นได้อย่างเต็มที่นะมีแรงผลักดันที่ดีดังนั้นแล้วเนี่ยในเรื่องของงานก็มันอยู่ที่ใจนะอยู่ที่กำลังจิตกำลังใจของตัวเราเห็นความชัดเจนในสิ่งที่ทำก็ย่อมสำเร็จได้ด้วยเช่นกันนะครับอ่ะเรามาต่อกันที่คนที่ทำธุรกิจส่วนตัวเป็นอย่างไรบ้างปรับสำหรับคนที่ทำธุรกิจส่วนตัวในช่วงนี้มันมีแต่ความเร่งรีบนะมันมีแต่ความเร่งรีบมันมีแต่ความต้องไปจัดการตรงนั้นตรงนี้ เราเลยเกิดข้อเสียในเรื่องของการไปทบทวนตัวเองในเรื่องของสิ่งที่ทำนะมันนั้นมันต้องหยุดในเรื่องของการที่แบ่งเวลาเพื่อจะทบทวนกับปัญหาที่เกิดขึ้นกับสิ่งที่เกิดขึ้นนะตอนนี้ของเราไม่งั้นมันจะเกิดปัญหาเมื่อเร่งรีบไปเร่งรีบมาจากการที่เราไม่เตรียมความพร้อมในบางเรื่องทำให้เกิดปัญหาจากการที่เรา ไปด้นสดเอาหน้างานจนเกินไปมันเลยทำให้เกิดปัญหาในเรื่องของธุรกิจต่างๆที่เกิดขึ้นนะสิ่งสำคัญคือเราก็ต้อง ต้องมาเป็นเรื่องของการตัดสินใจหากไม่เตรียมตัวเพื่อจะตัดสินใจเนี่ยก็จะทำให้เกิดปัญหาในเรื่องของความสูญเสียในเรื่องของธุรกิจความสูญเสียในเรื่องของอ่า connection คนที่เข้ามาเนี่ยต้องระวังให้ดีเอาซิว่าเราจะแก้ไขปัญหาเหล่านี้อย่างไร ไพ่ขึ้นในเรื่องของการเตรียมตัวการจัดการแล้วก็ ผู้หลักผู้ใหญ่หรือว่าหุ้นส่วนหรือคนที่ทำงานกับเราเนี่ยก็ให้การสนับสนุนที่ดีอยู่แล้วดังนั้นการที่เรามีการประชุมอยู่บ่อยครั้งหรือว่าการพบปะเพื่อที่จะแก้ไขปัญหากับสิ่งที่มันเกิดขึ้นโดยทันทีจะได้ไม่เกิดปัญหาที่มัน ค้างคาแล้วก็ไม่ถูกจัดการสักทีในเรื่องของงานต่างๆมันจะได้ธุรกิจมันจะได้แบบไหลลื่นไปได้ด้วยสิ่งที่เราต้องแก้ไขเลยทันทีนะดังนั้นเนี่ยอย่าปล่อยปละละเลยดีกว่าในเรื่องของสิ่งที่เราทำแล้วก็เพื่อนกู้ธุรกิจของเราก็ได้ช่วยเหลือของเรากับเราอยู่แล้วนะครับอ่านดูซิว่าในเรื่องของลูกค้านะในเรื่องของแวดวงในเรื่องของแรงดูดเกี่ยวกับธุรกิจของเราจะเจริญเติบโตแค่ไหนกันในช่วงนี้ปั๊บ ไพ่ขึ้นในเรื่องของปลาตัวใหญ่นะแต่ปลาตัวใหญ่ก็มาพร้อมปัญหาเหมือนกันดังนั้นแล้วเนี่ยในสิ่งที่เราทำเนี่ยมันก็ไม่ใช่ว่าเป็นสิ่งที่ไม่ดีแต่การที่เราหยุดที่เพื่อที่จะจัดการปัญหาก่อนแล้วก็เมื่อมีโอกาสเกี่ยวกับการงานลูกค้าอะไรต่างๆรอที่จะเข้ามาและได้รับประโยชน์ในเกี่ยวกับบริษัทของเราเกี่ยวกับธุรกิจของเราเนี่ยไปที่ทางที่ดีได้อยู่แล้วแต่ว่าตัวเรามันมักจะคิดเยอะคิดมากเกินไปนะบางอย่างมันก็ต้องค่อยๆเป็นค่อยๆไปแล้วค่อยๆจัดการไปแล้วก็พอจัดการแล้วเนี่ย พอที่จะเตรียมตัวเพื่อจะรับในเรื่องของงานเพิ่มเติมมากขึ้นรับในลูกค้ามากขึ้นหากเราเตรียมตัวความพร้อมในเรื่องของธุรกิจมันก็จะมีความเจริญก้าวหน้าเจริญเติบโตที่มากยิ่งขึ้นได้ด้วยเช่นกันจากการที่เราจะต้องเตรียมตัวให้พร้อมแล้วก็ขจัดปัญหาให้เรียบร้อยก่อนนะครับ โอเคดูซิว่าไพ่จะเตือนอะไรเราบ้าง ไพ่ขึ้นในเรื่องของอ่าคู่ธุรกิจหุ้นส่วนของเราถ้ามีหุ้นส่วนด้วยหรือคู่ธุรกิจของเราหรือ partner ของเราเนี่ยก็ต้องไปที่ทางเดียวกันนะมันก็ต้องมีการพูดคุยมีการ ถามถึงจุดประสงค์ถามถึงจุดมุ่งหมายที่ไปร่วมกันไหมในส่วนของการที่เราต้องปรับทำความเข้าใจกันแล้วก็อย่าปล่อยปละละเลยกับปัญหาที่มันเกิดขึ้นเพียงเล็กๆน้อยๆเพราะมันจะนำมาสู่ในเรื่องของการทะเลาะเบาะแว้งเรื่องของการที่ ความไม่ลงรอยในเรื่องของธุรกิจดังนั้นไพ่ยังไม่ได้ขึ้นที่มันร้ายแรงแต่ไพ่ขึ้นว่าเตือนว่าเราควรมีเป้าหมายเดียวกันนะและใครมีความคิดสร้างสรรค์อะไรก็ต้องยอมรับในสิ่งที่เกิดขึ้นแล้วก็จะปรับเปลี่ยนหรือว่าไม่ปรับเปลี่ยนหรือจะเป็นตรงกลางอะไรยังไงเกี่ยวกับธุรกิจที่เราทำกันอยู่มันจะได้ไปต่อและดำเนินไปต่อได้ในสิ่งที่เป็นความฝันในสิ่งที่เป็นตัวเองของกันและกันไม่ใช่เป็นแค่ตัวเราอย่างเดียวนะครับดังนั้นแล้วเนี่ยในเรื่องของธุรกิจมันก็ถือว่าเป็นทิศทางที่ดีนะแต่ว่ามันเป็นเพียงแค่การจัดการปัญหาเราก็อย่าปล่อยปละละเลยในสิ่งที่มันกำลังเกิดขึ้นมากกว่านะครับโอเคเรามาดูดีกว่าว่าสำหรับคนที่กำลังโยกย้ายงานนะจะเป็นอย่างไรบ้างปรับไพ่ขึ้นในเรื่องของการเตือนตัวเองนิดหนึ่งในช่วงนี้เพราะว่าการที่เราปรับเปลี่ยนโยกย้ายงานในช่วงนี้มันค่อนข้างสุ่มเสี่ยงเหมือนกันแต่ถ้าหากมันไม่ไหวหรือมันไม่ได้ยังไงก็ตามเนี่ยมันก็ต้องมีการเตรียมตัวมีการวางแผนอย่างรัดกุมและชัดเจนให้มากที่สุดเพราะไพ่ขึ้นว่ามันจะเจอแต่ปัญหาที่จะตามหลังตามมาที่จะเมื่อเปลี่ยนไปแล้วเนี่ยหากเราไม่มีเงินสำรองหากเราไม่มีงานรับรองเนี่ยมันก็ต้องทำให้วิ่งวุ่นในช่วงระยะหนึ่งเหมือนกันหากเรามีการเตรียมตัวความพร้อมในเรื่องของงานในเรื่องของสิ่งที่เราจัดการไว้แล้ววางแผนไว้แล้วอันนี้ก็สามารถที่จะไปต่อได้หรือ ในเรื่องของการโยกย้ายงานเนี่ยสามารถทำได้นะเอาดูซิว่าเราจัดการแก้ไขปัญหาอย่างไรกับปัญหาที่มันเกิดขึ้น ไพ่ขึ้นว่าต้องระวังอย่างหนึ่งนะกับการที่เราโยกย้ายงานต้องแยกให้ออกว่า ในส่วนที่เราโยกย้ายงานเนี่ยเป็นเพราะตัวเราจริงๆหรือเปล่าถ้าหากเป็นเพราะตัวเรานะเรา ย้ายเพราะอะไรนะ ในเรื่องของคนหรือเปล่าในเรื่องของเงินหรือเปล่าหรือในเรื่องของอะไรหรือความชัดเจนของตัวเราหรือว่าความมั่นคงของตัวเรานะการไปต่อคือมันต้องตอบตัวเองให้ได้แบบชัดเจนแล้วก็มีการวางแผนมีการไปต่ออย่างไรนะอยู่ที่ว่าเราต้องมีความชัดเจนกับตัวเองให้มาก อย่างต่อไปคือในเรื่องของคนที่เอ้ยออกไหมดีไหมอย่างนั้นไหมยุยงนะมันเขาเรียกว่ามายุยงให้เราเนี่ยมีการเปลี่ยนแปลงโยกย้ายอันนี้ต้องระวังเพราะว่าถ้าหากเราเป็นในคนกลุ่มนี้จะทำให้มีความลังเลสงสัยแล้วก็เกิดสิ่งที่ไม่คาดฝันในเรื่องของรายรับรายจ่ายที่เคยมีมันก็อาจจะหดหายไปเพราะว่าเราทำตามใจคนอื่นนะที่เขาก็ไม่ได้ออกกับเราด้วยนะเราทำใจตามตามคนอื่นที่เขา ถ้าเขาออกด้วยเขาอาจจะไปมีทิศทางที่ดีของเขาอยู่แล้วดังนั้นเราจงมาตอบคำถามตัวเราก่อนว่าเราพร้อมจริงๆหรือเปล่ากับการที่จะโยกย้ายงานนะครับเอาซิว่าไพ่จะเตือนอะไรเราบ้าง ไพ่ขึ้นในเรื่องของอ่าการเตรียมความพร้อมแล้วก็การไขล็อกกุญแจกับความเป็นตัวเองแล้วก็การที่เราปรับเปลี่ยนมันก็ยังมีปัญหาอยู่นะไพ่ขึ้นเตือนเตือนมา สองสาม รอบแล้วในเรื่องของปัญหาที่มันจะเกิดขึ้นดังนั้นในช่วงนี้หากเป็นไปได้ก็ลองคิดดีๆสักเดือนสองเดือนก่อนในส่วนการโยกย้ายงานหรือว่าถ้าคิดไม่ได้แล้วก็ต้องวางแผนอย่างจริงจังว่าจะไปทำอะไรต่อจะไปยังไงต่อและเราดำเนินไงต่ออย่างไรได้บ้างเพื่อจะไม่ให้มันเกิดปัญหาที่มากยิ่งขึ้นกว่าเดิมก็เป็นพลังใจให้นะครับสำหรับคนที่ กำลังสับสนวุ่นวายกับเรื่องของการงานก็เป็นพลังใจให้จริงๆ